นี่คางเงยามะ นายรู้เหตุผลที่ไม่อยากแพ้มะ
อะใครมันจะไปรู้กันเล่า เวลาหิวข้าวก็ต้องกินข้าว ถ้าห้าวก็กินตีนซะไอ้สัตว์
ที่ให้พวกเราเข้าร่วมการฝึกซ้อมกลุ่ม ทางเราต้องขอขอบคุณจริง ๆ นะครับ
ไม่เป็นไรทางนี้เองก็อยากดูเหมือนกันว่าทางนั้นจะเก่งมากกว่าเดิมขนาดไหนนะไอ้พวกโง่
เราก็โกรธทุกทีเลย
อ่าคนที่ยังเล่นเกมรับไม่ได้ ให้เรียกว่าเอสไม่ได้ละเว้ยไอ้สัตว์
แต่ว่า
ยาโอ้โหเฮียโคตรเก่ง
วันวันพีซ
นึกว่าจะถูกฮินาตะหลอกแล้วซะอีก
โจรสลัดนะ
จากนี้ไปเป็นของจริงแล้วนะ ก่อนรอบคัดเลือกใบไม้ผลิจะเป็นค่ายฝึกยาวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพวกมึงโชคดีไปแล้วหิวเหล้าแทนที่จะมัวมาแก้ไขสิ่งที่ไม่รู้ว่านายจะทำได้หรือเปล่า สู้เอาเวลาไปปรับปรุง
จริงเหรอ
ไม่รู้สิ น่าจะเป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะจริงเหรอครับถึงจะกินมากขนาดนั้น ก็ไม่มีสารอาหารที่ทำให้ตัวสูงขึ้นหรอกนะ รู้ไหมไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเตี้ยมอตอ
อย่าหนีนะ
ช่วยไม่ได้ บอกแล้วนะว่าอย่าไปพูดถึงส่วนสูงของคุณยาคุเขาน่ะบ้าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่
บอกแล้วไง ว่าบอลเร็วแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องมีแรง
นะ
ฮินาตะเองก็ไม่ค่อยได้ชมคาเยกามะ
เฮียใครวะ
นะ
โอ้ยเฮีย
บ้า
หนังสือโป๊เล่มหนึ่งได้ปะจ๊ะคนสวย
ค่ะ
ชิราโทริซาวะชิอ้าวเฮียทีเดียว
เฮ้ยตรงตัวถือว่าสมศักดิ์ศรีดี
จะให้เอสทำแต้มแรกเพื่อเพิ่มกำลังใจ
อืม
เยอะบอกแล้วไงว่าอย่าบล็อกท่าชัยโยอะมันลอดตรงกลางระหว่างแขนได้เว้ย
จังหวะหรือเปล่าเนี่ย
คนตรงกลางนั่นใครวะเตี้ยที่หาย
เหี้ยโหดจังวะ
หมอนั่นเข้าไปหาเรื่องเซโจกับซิจาชิชาซา
ผมปรึกษามึงอยู่ไงล่ะ มีเธอคนเดียวด้วยนะได้เจ๊เออชอบจริงเดียวนะเออน่าได้คือ
พูดเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งกันได้แล้วความรู้สึกเนี่ยนะ
ถอยไป
ที่พวกนายเครื่องติด แต่ก็อย่าฮึดจนคุมไม่อยู่ในสัตว์เลย
ให้กำลังใจเหรอ
ที่เยาะเย้ยอย่างซึกิชิมะพูดปีเป็นปุ้ยแป๊ะ
ยามากุจิ
อย่าใจเย็นมากเลย คุณก็ว่าครับเบอร์ซ่า
คาบิเอาแต้มนี้ให้ได้
ยังไง
แต่ผมก็ยังโดนนิชิโนยะดุอยู่เหมือนเดิมนะครับ
สักกลึบไหม
ผมยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยเว้ยเฮียจานดีเว้ยดีดีดี
คุณซากุจิฝากด้วยเว้ย
เซฟ
ก็ว่าในฐานะเซตเตอร์ยังเป็นเหมือนเด็กทารกเข้าใจไหมไอ้พวกเหี้ยนี่มึงด้วย นายต้องคอยแนะนำนี่หมอนี่ซากุนามิไอ้เนี่ยหัวแฉก
คนนักเลงที่หาย
ตอนนี้นายยังไม่ต้องพยายามทำเรื่องอะไรยากๆทั้งนั้นเพราะตอนนี้ทำไม่ได้มึงกักไอ้สัตว์คอยดิ แค่วางลูกไว้ตรงนั้น ใจเย็นกันจริงๆเลยเว้ยให้พวกนั้นน่ะ
เหลือหนึ่งแต้ม
การรับลูกต้องรับในความสูงที่ดีมาก
เข้าใจเลยครับอาจารย์
ๆผมอยากก้มหน้าคุยกับมันวะ เอื้อม
รับได้แล้วอีกแต้ม เข้ามาเข้ามา
ไปเอามาไว้
มันมันมัน
ยังไงก็เก่งกว่าอยู่ดี เมื่อก่อน ฉันเคยได้ยินคุณอิวาอิสมิพูดกับคุณโออิคาวะว่า เฮ้ยเฮ้ย มึงเอาไงกูวะ เฮ้ย ต่อยกูเปล่าเฮ้ย นี่แน่ ตอนนั้นฉันกินไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร พอเฮ้ย
บ้าจริงไกลไปว่ะไอสัตว์รับผิวใครมา
ได้ได้ได้กูเองกูเองไอ้เหี้ยเอามาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังหน่อยเว้ยเฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก
เย้ยตามด้วยกูดิ
หยุดเถอะไอ้ สถานการณ์ตก
เฮ้ยสโลตบไม่โดนไอ้ควายเลย
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เฮ้ยเยี่ยมเลยสุดยอดเลยกูได้แต้ม
ใจเย็นครับตอนนี้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยต่อยกรรมการ
อะไรอะไร
ต่อยอย่าทำผม ผมคนถูกพื้น
ถอยไปข้างหลังหน่อยเว้ย มันตีมาโดนหน้าเจ็บมากเลย
ไม่กลัว
เอาละเตรียมยาไว้ทาด้วย
ไอ้โซ
โอ้ เสียงหาย
โอ้ย ป่าฟาวให้หน่อยครับ
ไม่ได้เอาไป
ไม่ไป ผมอยากแข่งต่อ บอลยังไม่ถึงไม่ถือว่าแพ้ครับ
แก้หน่อย แก้
พอแล้ว
เสียงหาย
โอ้ย
เร็วเฮียอะไรขนาดนี้วะเนี่ยไอสัตว์เกือบไม่ทัน โอ้โห แม่งเอ้ย รอด
เฮ้ย เป็นการกระโดดเฉียงที่คมมาก การเคลื่อนไหวของคิไดจิโคมันเป็นยอดนักสืบที่ใช้ชื่อคุณปู่เป็นเดิมพันอะ
ครับ สุดยอดไปเลยครับ เขาคุยอะไรกันล่ะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ เล่นเฮียอะไรของแม่ง โทษทีเฮ้ยฝากด้วยเว้ยรับแล้วสกิยามะเฮ้ย โอ้เกือบไปแล้วนะมึงอ้า
สกี้แม่งไวว่ะไอ้
เก่งไอ้เหี้ยเก่งมากไอ้ อารวาสเลยนะโชโย อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ยลุยเลยเฮ้ยครับ
สู้เขาเว้ย นะ ไม่มีใครอยู่ ฟาดมันลงไปเลย เก่งมาก
ผมตบลูกไปยังวะเมื่อกี้
มันจะไปรู้มึงเหรอ
โอ้ยโอ้ยตกใจมันชี้มันชี้เราเฮ้ย เฮ้ย ระวังระวังทุกคน
คิดว่าฉันจะให้โอกาสอย่างนั้นหรอวะเย็นโดเอาอย่าง
県予選レベルの試合じゃねえべ。
ขนลุกสุดๆไปเลยล่ะ ปวดขี้
แบบนี้แหละ ความแข็งแกร่งของฉันจะทำให้แกล่ำไห้ เห็นไหมเห็นมันเข้ากันพอดี ตัดสีสัตว์ หุบปากนะทำไมรู้สึกขอบคุณจริงๆแค่นั้นก็พอเลยสัตว์
เอาต่อยกันเลยต่อยกันเลยต่อยกันเลย
สักยกไหมสักยกไหม
กับพี่หน้าตา
ไง
กับพี่หน้าตา
เฮ้ยเคียวทานี่อะไรของมึงมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไร
ไอ้เสือโจ้ออกไป
เหี้ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยไอ้เหี้ย
พวกเรามาถึงรอบชิงแล้วนะ
พวกเราที่
เข้าใจไหม
จากคอนกรีต
ไอ้ไอ้ไอ้โยง
จะโค่นคุณในครั้งนี้
จะมาตบมึง
และไประดับประเทศ
เออจัดการเลยเพื่อน